สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
หล่อจังเลยครับผม อาจุ หอมจังเลย ผู้ใดคือหอมจังเลยเนี่ย
คิดฮอดอู นั่น นั่น อย่าจกปาก อย่าเอาไปทาหน้าเจ้าของเด้ หน้าติเป็นผื่น ตะ ตะเอ๋ อุ้ย อุ้ย <laughs> ผู้ใดบ่ยอมนอนครับ ผู้ใดล่ะบ่นอน ลุกขึ้นมาเล่นนำหมู่บ่ อุ้ย อุ้ย ลุกบ่ ลุกบ่ ลุกหรือนอนครับ จะลุกหรือจะนอนครับ หึ เออ จะลุกหรือจะนอน โอ้ย อ่ะ ร้องเพลงให้ฟังแหน่ ร้องเพลงให้ฟังแหน่ บ่ได้ฟังโดนแล้ว เฮ้ย ร้องเพลงให้ฟังแหน่ครับ ร้องเพลง ร้องเพลงให้ฟังหน่อย ร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ เอา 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 ตะ
เจ้ากินบ่เบิดของใส่ตู้เย็นไว้
ตะ อี ใส่ล่ะ ใส่ล่ะ มันสิดิ้นลงอูได้ล่ะ กลิ้งลงอูได้ล่ะนี่ ตะอี เกี่ยวครับผม
เอาเห็นผ้าคลุมบ่
ผ้าคลุมอะไร
ผ้า
ตะ
นี่เลยน้องสอนเนาะ ผ้า
ตะอี
บ่ เป็นผ้าคลุมคือจั่งอัน
โอ้ย
ผ้าคลุม
เออ เดี๋ยวคุณยายก็ว่า
เออ
ข่อยซักแล้ว
ก็ของหมู
ข่อยซักแล้ว ไปตากที่เงิน
ตะเอ๋ ตะเอ๋ จักหน่อยก็กลิ้งลงอูตัวนี้ จักหน่อยก็ลงอูเองตัวนี้เนาะ จักหน่อยก็ลงอูเองก็ได้เด้นี่ ตะ ว้า ดึงดึง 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 ดึงดึง
เอาอันเขาจะเอาอะไรยาก็มานุ่งเด็กอยู่
ได้อยู่ได้ผี ไปเอาสามให้นะพี่ใส่ละ โอ้ย เครื่องนี้ก่อน เอาให้นะ
ไม่
ไม่ เดี๋ยวขึ้นรอให้แล้ว
ลุกอยู่บ่ ลุกอยู่บ่ ลุกบ่ ลุกบ่
ฝากสามสัตว์ให้เนี่ย
ลุกอยู่บ่
มักไว้ลูกเอา
ลุกอยู่บ่ ลุกบ่ มันสิตก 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 มันสิตก
หิวข้าว
ตก
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ